สวัสดีครับ วันนี้พามาดูอีกหนึ่งคู่เดือดเลย ผมบอกเลยว่าผมชอบการออกแบบของเขามากนะครับอ่ะ แฟนๆก็อาจจะยังไม่รู้ด้วย เพราะว่ากล่องนี้เนี่ยผมในไทยยังแทบจะเอาจริงๆในไทยผมยังไม่เคยเห็นใครมีแล้วกันผมว่าลูกค้าของผมเนี่ยที่สั่งคู่นี้เนี่ยน่าจะคนแรกคนเดียวในไทยเลยมั้งตอนนี้ที่มีนะอ่ะสัญลักษณ์แบบนี้แหมเห็นแล้วใจละลาย โอเค บอกไปเลยก็ได้มันคือ Kyrie 7นะครับที่ทำสีกับ Concepts นะครับในคอลเลกชันที่ในสไตล์ Egyptian นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสี Eye of Horus นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังมันว่ามันคือยังไง กล่องเนี่ยเป็นกระดาษแข็งนะ แต่ว่ามันให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกระดาษคือรู้สึกว่ามันดูดีกว่ามากอะ แล้วอ่ะดูให้ดู detail โอ้โห บอกเลยว่าแบบ ที่สุดสุดแล้วจริงๆ แล้วราคาเดี๋ยวเล่าราคาให้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับแล้วจะบอกว่าทำไมมันถึงสุด ซ้อนกล่องด้านในมาอีกชั้นหนึ่งแต่เดี๋ยวค่อยดูให้ดูกล่องเต็มๆก่อน คือด้านในไม่ได้ปล่อยโล่งนะ เป็น detail เต็มๆแบบนี้ ดูด้านหลังนี่ดูดีๆ สัญลักษณ์ไนกี้นะครับ swoosh อันนี้เป็นดวงตา Eye of Horus นะครับ สัญลักษณ์ของ Concepts นะครับ คนที่ออกแบบแบรนด์เอ้ยคนที่ออกแบบชุดสีนี้ คือกล่องเนี่ยเขาซ้อนมาให้อีกชั้นหนึ่งเลย แล้วเดี๋ยวมาดูตัวรองเท้ากันด้านในนะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบปกติอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซ้อนกันมา ตัวรองเท้าโอ้โหกล่องข้างในยังแบบลายมาจัดเต็ม ตัวรองเท้าไม่ธรรมดาผมบอกเลย ไม่ว่าจะเรื่องของสมรรถนะหรือว่าเรื่องของสีนะ คือคอนเซปต์ของการออกแบบในคอลเลกชันนี้เนี่ย คอนเซปต์เขาออกแบบมาในเรื่องของ สไตล์ Egyptian นะครับในมันออกมาตอนรุ่น 4 รุ่นตั้งแต่ Kyrie 4 Kyrie 5 Kyrie 6 Kyrie 7 ซึ่งทุกตัวออกมาดีหมด โดยเฉพาะรุ่นที่ 6 รุ่นที่แล้วที่ออกมาเป็นเหมือนGolden Mummy พวกนั้นนะครับ กับสีชมพูอ่ะ ผมโคตรชอบเลย แล้วพอมาเจอตัวเนี้ย โอ้โห ว้าว ว้าวมากนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าสัญลักษณ์ของเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันคืออะไร นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือ Eye of Horus นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ในสมัยอียิปต์นะครับ ซึ่ง มันเป็นความเชื่อที่ว่าดวงตาดวงนี้เนี่ยจะช่วยให้พลังให้อำนาจแล้วก็ปกป้องกับสิ่งชั่วร้ายที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้ว detail บนตัวรองเท้าอ่ะมันไม่ได้มีแค่ดวงตานี้ นี่ดูตา swoosh Nike เป็นเหมือนปีกนะครับ เป็นแบบปีกสีทองเลย อ่ะ มีอะไรอีก ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีสัญลักษณ์ที่แบบเหมือนคอยปกปักรักษานะครับ ตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณนะครับ ด้านหลังปักว่า Concepts นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ เหมือนแบบเป็นปักนูนขึ้นมานะ ไม่ใช่เป็นสีหรือเป็นสกรีนปกตินะครับ insole ด้านในเป็นลายจุดแบบนี้นะครับ อ่ะ ข้อเท้าเขียนว่า his legacy is going to live on forever คือเหมือนกับแบบรองเท้าคู่นี้ ได้ออกแบบมาเพื่อส่งต่อกับ ลักษณะสไตล์การเล่นของ Kyrie Irving เอาไว้เลยนะครับ วัสดุเป็นยังไง วัสดุของรุ่นนี้เนี่ย เขาต้องการเน้นเรื่องของน้ำหนักที่เบานะครับ ก็เลยส่วนใหญ่จะเป็น mesh นะครับ ระบบรองเท้าจะเป็น Zoom Turbo นะครับ ซึ่ง Zoom Turbo เนี่ยมันแปลว่า Zoom Air ที่เหยียบปุ๊บแล้วก็พุ่งไปต่อได้ เน้นเรื่องของการดีดและก็น้ำหนักที่เบานะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใคร ผมว่า ถ้า สะสมอ่ะเหมาะกับทุกคน แต่ถ้าจะใส่เล่นอ่ะ ผมว่ามันเหมาะกับพวก การ์ดที่ชอบความเร็ว cross over คล่องๆตัวนะครับเนี่ยตรงนี้ grip เนี่ยมันจะไม่ได้ออกข้างแบบเหมือนพวกซีรีส์โคบี้แต่จะเป็นมนขึ้นมาเงี้ย ซึ่ง เพิ่มเวลาเรา cross over เนี่ยเราลากเท้าไปด้านข้างอย่างเงี้ยครับ มันจะช่วยเพิ่มเรื่องของการยึดเกาะมากขึ้นนะครับ อ่ะ ตัวนี้เนี่ย คือราคามันไม่ได้สูงอ่ะ ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ หรือว่าเทียบกับสีกล่องปกติเนี่ย แล้วสีอื่นๆอ่ะ ราคาตัวนี้มันเพิ่มมาอีกนิดเดียว แต่ว่าคุณได้อะไร คุณได้สีพิเศษ ได้ story ดีๆ บนรองเท้าที่เอามาไว้กับคุณ ได้เรื่องของการแบบเนี่ยเหมือนความเชื่อก็คือปกปักตัวคุณนะครับ ไม่ให้บาดเจ็บจากการเล่นบาสนะครับ ได้กล่องแบบเนี้ยโอ้โหไปตั้งโชว์ ผมแบบ แล้วราคาถ้าแบบ2-3หมื่นจะไม่เชียร์แต่ตัวนี้มันแบบบางไซส์ยังไม่ถึงหมื่นเลย7,000 8,000ก็มีแล้ว นะครับ เลยแบบเชียร์มากตัวนี้ชอบมากทั้งเรื่องของการออกแบบทั้งเรื่องของ detail สิ่งที่องค์ประกอบที่ได้มานะครับ เชือกสำรองก็มีสีแดงมาแบบนี้นะครับ สวย ถ้าให้เต็ม 10 ตัวนี้เอาไป 11 เลยนะครับ ทั้งอย่างที่บอกคือราคากับสิ่งที่ได้มันเกินคุ้มจริงๆ อ่ะ สีไซส์โทษทีครับ ไซส์มี 4-13 US นะครับ ไซส์เด็กไปเลยจนถึงผู้ใหญ่เท้าใหญ่นะครับ แต่ว่ามันเป็นสเปคผู้ชายไง คือต่อให้เด็กเอาไปใส่แล้วมันเป็นสเปคผู้ใหญ่อะคือน้องก็จะได้รับแบบ Zoom Air แบบเต็มก้อนแบบเต็มเต็มมานะครับ วัสดุอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของการลดสเปคเมื่อเป็นรองเท้าเด็กเลย เพราะว่า น้องจะได้รองเท้าทรงผู้ใหญ่ไปนะครับ อ่ะ ราคาเท่าไหร่ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ เริ่มต้นที่ประมาณ 7,000 เอง 7-8,000 เนี่ยแล้วได้โห ได้รองเท้า story ดีๆ ได้สีแบบนี้ ได้กล่องได้อะไรเงี้ย เริ่มต้นที่ประมาณ 7-8,000 ถึงหมื่นกว่าๆแล้วแต่ไซส์นะครับ เช่นกันตัวนี้เนี่ยมันเป็นสีพิเศษกล่องพิเศษนะครับ ราคามันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งนาน ยิ่งราคาสูง แต่ไม่แพงเพราะอะไร เพราะคุณค่ามันดี ของแพงคือของที่ราคาสูง แต่ไม่มีคุณค่า แต่ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าคุณค่ามันมี แต่ว่าราคามันขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ถ้าอยากได้ทำยังไง ทักแชทเข้ามาสิครับผม หรือว่าจะเป็น Line @spirit2u หรือที่เพจ spirit to you นะครับ บอกมาจะเอาสีไหนไซส์อะไรรุ่นไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจัดให้ แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยบอกมาเลย Kyrie 7 Concept หรือถ้าจำไม่ได้แคปรูปแคปวิดีโอแคปอะไรก็ได้ ส่งมาแล้วบอกไซส์มาเดี๋ยวเราดำเนินการต่อให้เองนะครับ ฝากไว้ด้วยกับเพจ Spirit to you สวัสดีครับ